เธอก็รู้ว่าฉันคนนี้ ที่มันรักตัวเธอตลอดมา ไม่เคยจะรักใคร ทั้งหัวใจฉันมีแต่เธอรักเธอ และไม่มีใคร ที่จะทำให้ฉันเปลี่ยนใจไปจากเธอ นอกจากเธอแล้วไม่มีใครมาทำให้เปลี่ยนใจไปรักใคร เพราะหัวใจฉันมีแต่เธอ สัญญาจะรักแต่เธอ ความรักที่มีจากนี้จะไม่ให้ใคร ให้รักมั่นคงกับเธอตลอดไป จากคำสัญญาจะรักเธอจนวันสุดท้าย ขออย่าไปรักใคร รักฉันคนเดียวก็พอนะเธอ